นะคะวันนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาร่วมสัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวนิ้งจะเป็นตัวแทนนะคะอ่านคำถามทั้งหมดที่ทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกันสิบเก้าคำถามนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรกนะคะก็คืออยากให้เรทักทายแฟนๆชาวไทยหน่อยค่ะ
好，请你先用泰文跟大家先打个招呼。
สวัสดีครับผมเลครับเอ่อผมบเอ่อผมดีใจที่ได้มาเมืองไทยอีกครั้งครับ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้ The Grand Line to Infinite Land บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคะ
啊，昨天你的 Grand Line Two 的演唱会已经成功的举办完毕了，然后你觉得怎么样呢？
呃，我觉得非常开心，然后能够来到泰泰国看我的泰国的歌迷朋友们，然后，嗯、也很，不知道他老师们都来看了吗？
เลยถามว่าสื่อๆพี่ๆทุกคนได้มาดูคอนเสิร์ตของเมื่อวานไหมคะ有都有看
哦，谢谢谢谢，呃，ขอบคุณครับ。然后我希望未来有更多机会来泰国这边做音乐的交流和开演唱会，然后见泰国的粉丝。
เลยก็บอกว่าดีใจมากนะคะที่ได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หวังว่าในอนาคตจะมีโอกาสที่จะมาเมืองไทยเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเอ่อผลงานดนตรีกับศิลปินของเมืองไทยนะคะ
และในคอนเสิร์ตเมื่อวานที่ผ่านมาคุณได้รับความรักจากแฟนๆมากมายเลยทีเดียวความรักครั้งนี้นะคะมีผลต่อหัวใจของเรอย่างไรบ้างคะ
昨天在演唱会上，你看到你的呃粉丝歌迷对你的爱和支持，那你自己的心里面感觉怎么样？
然后心里感觉非常的温暖，然后看到呃泰国粉丝给我做了一个手幅，说泰国是你另一个温暖的家的时候，就觉得真的很感动。
คุณเลบอกว่ารู้สึกอบอุ่นมากนะคะที่เห็นแฟนคลับนะคะคนไทยที่ได้ทำเป็นป้ายนะคะที่เขียนว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่อบอุ่นสำหรับเขาเขารู้สึกแบบตื้นตันมากเลยค่ะ
เพลงวิวนะคะเป็นผลงานที่ผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตกภาษาอังกฤษกับความเป็นจีนได้ลงตัวมากอะไรคือสิ่งสำคัญที่คุณนำเสนอในมุมนี้คะ
OK，面纱是你呃西方文化与中国文化完美的结合嘛？那是什么让你以这种方式呈现这首歌的呢？
哦，首先我是呃中国人嘛，所以我们有中国有非常多的呃传统的历史文化跟故事，然后希望把这些故事，包括这些传统的乐器，能够放到音乐里面，因为我们可以用音乐因为我们可以用音乐传达，呃，跟更传达给大家更多不一样的这样的故事的感受跟体验。
เลยก็บอกว่าผมเป็นคนจีนใช่ไหมครับผมก็อยากจะนำพาวัฒนธรรมภาษาแล้วก็เอ่อ element ต่างๆของประเทศเขาเนี่ยค่ะมาใส่ในผลงานของเขาเพื่อที่จะสืบทอดเรื่องราวของประเทศจีนแล้วก็คนจีนเนี่ยไปสู่ทั่วโลก
คุณเป็นคนที่สอดแทรกวัฒนธรรมจีนในเพลงตลอดคิดว่าคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของวัฒนธรรมจีนคะ
啊，你总是把中华中华文化融入到你的作品里面里面嘛，然后在你看来，中华文化的威力是什么？
呃，在我看来，嗯，其实因为我们真的有很多很多的故事在等待着我们去呃讲述，然后因为现在有很多现代化的表现形式嘛，比方说街舞，嗯、呃，比方说呃音乐，嗯、呃，所以我们可以用通过音乐跟舞蹈去跨越国界跟跨越语言，然后去传达这些很多可能还没有被大家所知道的一些传统的这些传说故事也好，或者是呃爱情故事也好，希望可以做一个最好的融合。
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะประเทศจีนก็มีประวัติศาสตร์มา ห้าพัน กว่าปีใช่ไหมคะก็มีเรื่องราวในตำนานแล้วก็มีบุคคลในตำนานเยอะแยะมากมายแล้วสมัยนี้เนี่ยก็จะมีการแสดงศิลปะด้วยเอ่อไม่ว่าจะเป็นเต้นหรือว่าดนตรีก็ตามเลยก็อยากจะนำพา element พวกนี้เนี่ยเล่าสู่เรื่องราวของจีนแล้วก็เอ่อ story ของบุคคลในประเทศจีนเนี่ยให้คนรู้จักให้มากขึ้น
หลายๆเพลงโซโล่ของคุณมีคอนเซปต์น่าสนใจมากส่วนมากแล้วไอเดียคุณได้มาจากไหนคะ
啊，你的歌曲的概念都很有趣，然后很有影响力哈。当你创作你的歌曲的时候，你是如何得到灵感的呢？
就是一直 work，就是不断的工作工作，它就会有灵感。
เลยก็บอกว่าก็ต้องทำงานไปเรื่อยๆใช่ไหมคะยิ่งทำก็จะมี inspiration แล้วก็แบบว่ามีมีแรงบันดาลใจจากหลายๆแหล่งอะค่ะ
对，对我来说是这样啊。
แต่สำหรับเขาอะเป็นแบบนี้นะคะ
对，不休息，一直工作就会有灵感。
ไม่ต้องพักผ่อนทำงานไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เลเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ใช้คำว่า Dance Machine ได้ได้เลยนะคะคุณมีวิธีการดูแลตัวเองในการซ้อมแล้วก็ดูแลสุขภาพอย่างไรบ้างคะ
呃，你有一个小名叫做舞蹈机器嘛？那当你练习的时候，你是如何照顾自己的身体的呢？
哦，练习的时候就不要 care 身体了。
แกบอกว่าเวลาซ้อมเต้นก็ไม่สนเรื่องร่างกายแล้ว
啊，不不不推荐大家学习哈，这个，对。
แนะไม่แนะนำให้เลียนแบบนะคะแต่ว่าคือเขาก็เต็มที่กับการซ้อมเต้นของเขาอะค่ะ
อ่าเลวันนี้กับเลเมื่อสิบปีที่แล้วมีอะไรที่เหมือนกันและอะไรที่ต่างกันคะ
今天的张艺兴跟十年前的张艺兴有哪些不同？
变老了。
แก่ขึ้น
ปีนี้คุณเป็นศิลปินมาครบสิบปีแล้วมีอะไรที่คุณตั้งใจอยากทำในอีกสิบปีข้างหน้าไหมคะ
今年是你成为一个呃艺人已经十周年了嘛？那未来的十年你有什么想要做的呢？
呃，希望，呃，帮助更多的人成功。啊。
หวังว่าอยากจะช่วยให้คนเอ่อมากขึ้นที่จะประสบความสำเร็จ
我做了一家娱乐经纪公司，叫 Chromosome。
ตอนนี้เอ่อเลได้มีเอ่อจัดตั้งบริษัทเอ่อมีเดียที่ชื่อว่าโครโมโซมนะคะ
对，培养很多孩子们，谁有这种想要成为 artist 的这种梦想。
ก็คือเพื่อที่จะปั้นเลือดใหม่แล้วก็สำหรับเด็กๆวัยรุ่นหรือว่าใครที่มีฝันในวงการบันเทิงเอ่อปั้นให้มีเลือดใหม่ในวงการนะคะ
对，如果有泰国的呃孩子们也想要成为这个 artist 的话，也可以到我们 Chromosome 来啊。
แล้วก็ถ้ามีเด็กๆคนไทยคนไหนที่อยากจะล่าฝันทางนี้นะคะก็สามารถที่จะไปจอยในบริษัทของโครโมโซมของเลได้ค่ะ
อะไรคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เลคนที่วิ่งไล่ตามฝันกลายเป็นเลที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้คะ
你觉得什么是最重要的因素，让你让一呃让你从一个追梦的少年成为现在的成功人士呢？
我觉得应该是决心跟坚持吧，但是我也没有觉得自己特别成功，还在路上，on my way。
แกบอกว่าจริงๆแกก็ยังไม่ได้ประประสบความสำเร็จมากมายนะคะแต่ว่าความมุ่งมั่นแล้วก็ความตั้งใจของเขาเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
ทำงานเยอะมากแบบนี้เวลาเหนื่อยหรือหมดพลังมีวิธีฮีลตัวเองยังไงบ้างคะ
嗯，你的工作非常繁忙嘛，那当你很很疲疲惫的时候，你会如何让自己放松或是安静下来呢？
哎，刚刚上面那个问题就是有灵感就做音乐。
แกบอกว่าก็คือทำดนตรีค่ะสร้างผลงานดนตรี
嗯。
ในวันนี้คุณประสบความสำเร็จในหลายๆด้านคุณอยากขอบคุณเรื่องราวหรือบุคคลใดๆรวมถึงขอบคุณตัวเองอย่างไรที่ก้าวเดินมาถึงวันนี้คะ
今天你不仅是一个成功的艺术家嘛，你还扮演很多不同的呃角色，都很成功。比如说呃艺人啊，呃演戏啊，呃作家。你想要感谢过去你什么人或是什么事呢？
哦，我觉得还好吧，没有那么成功。我我我可以，可能大家都对我也不是非常了解吧，所以我其实可以再跟大家介绍一下，我叫张艺兴，我来自中国，我是中国的歌手，然后呃加上各种各样的头衔哈，但是我一开始刚刚出道的时候就是一个歌手，然后呃后来有机会成为演员，然后再有机会去开一家公司去做呃帮助更多的人。然后我我觉得我应该感谢所有这一路上我遇到的所有人吧，嗯。
แกก็บอกว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่ก้าวเข้าวงการนะคะแกก็เป็นนักร้องใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยได้มีโอกาสมาเป็นนักแสดงได้มาเปิดบริษัทแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมทางในการเดินทางครั้งนี้ของเขาเขาบอกว่าจริงๆของเขาตัวเขาเองอะยังไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็จะพยายามต่อไป
ทำงานมาหลายบทบาทแล้วในวงการทั้งนักร้องนักแสดงโปรดิวเซอร์พิธีกรนักแต่งเพลงยันถึงผู้บริหารมีอะไรที่อยากทำในอนาคตหรือมีเป้าหมายอะไรสำหรับเส้นทางสายนี้บ้างคะ
你现在在娱乐行业工作，担任制作人嘛，歌手、演员、电视主持人、作者和呃生意人嘛。你将来有什么想做的事，或是还有什么职业的目标？
呃，希望未来可以多来泰国看各位，看我的 fans。
หวังว่าจะได้มีโอกาสมาเมืองไทยมากขึ้นมาพบปะแฟนคลับที่เมืองไทยนะคะแล้วก็มาเจอทุกคนที่ประเทศไทยอะค่ะ
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นะคะเป็นผู้บริหารที่เคยเป็น mentor ในรายการแข่งขันมากมายช่วยให้คำแนะนำหรือมอบคำพูดสร้างพลังให้กับคนที่มีความฝันอยากจะทำงานในวงการนี้หน่อยค่ะ
好，作为一个资深的艺人、商人和导师嘛，请给一些，你请你说一说，给一些有梦想或是想在娱乐圈工作的人一些鼓励。
哦，希望你们保持你们的毅力跟坚持你们的梦想，然后你们一定会成功的。
ต้องมุ่งมั่นในความฝันของตัวเองนะคะแล้วก็เวลาล่าฝันเนี่ยอย่าท้อถอยอย่ายอมอย่ายอมแพ้ง่ายๆ
อยากทราบปริมาณความคิดถึงที่เรมีต่อแฟนๆในประเทศไทยว่ามากมายขนาดไหนคะ
你有多想念你泰国的粉丝？
哦，真是太想念了，所以昨天来的时候非常开心，然后每一次到机场的时候，他们都会非常热烈的欢迎我，就让我感觉非常温暖。要不先翻这两个吧。
ก็คือทุกครั้งที่เขามาเมืองไทยใช่ไหมคะแฟนคลับเมืองไทยก็จะไปต้อนรับที่สนามบินแล้วเขาก็จะรู้สึกอบอุ่นมากที่ทุกครั้งการต้อนรับการต้อนรับก็เป็นดีงามแบบนี้แล้วก็มีระเบียบแบบนี้
然后我记得我第一次来泰国的时候是，呃，在一个节目，来一个节目上。
แล้วก็ครั้งแรกที่เขามาประเทศไทยก็คือมาออกรายการนะคะ
对，那个时候，呃，歌迷朋友们就非常欢迎我们。
คือตั้งแต่ตอนนั้นแฟนคลับที่ประเทศไทยก็ให้การต้อนรับอย่างดีแล้ว
所以不知道那个节目还有没有，如果有的话，还想再去一次。
ไม่ทราบว่าตอนรายการนั้นตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า <laughs> ไม่มีแล้ว没有了现在没有
OK，好好。
อ่าภาพของแฟนๆและเมืองไทยในความทรงจำของเรย์เป็นเรื่องราวความประทับใจแบบไหนคะทั้งภาพก่อนมาทำการแสดงแล้วก็ภาพที่จดจำเพิ่มเข้าไปในครั้งนี้ค่ะ
当你想起你泰国的粉丝的时候，他他们在你心目中是什么样子的？然后什么让你印象最深刻？
所以我的泰国粉丝是坤纳拉玛卡，
คุณน่ารักมากครับ
嗯，然后坤苏维玛卡，
สวยมากครับ
啊，这这是 real talk，真的是 real talk，就是真的真的很很美，很漂亮，然后人还很很 kind，就很善良。
ทุกคนก็เอ่อเป็นคนที่แบบมีจิตใจที่ดีนะคะ แล้วก็อ่อนโยนในการต้อนรับเขา
ไม่ได้มาไทยนานขนาดนี้ได้ทานอาหารไทยและเมนูไทยอะไรแล้วบ้างหรือคิดคิดถึงเมนูไหนเป็นพิเศษไหมคะ
你很久没来泰国了嘛？然后哪些泰国食物是你最最想念的？
首先，呃，就是แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานนะคะ
啊，然后呃，ส้มตำ
โอ้ส้มตำด้วยนะครับ
啊，然后主要就是吃这两个，
这两个
对。
อ่ะสองอันนี้เป็นหลักค่ะ
ยังจำภาษาไทยประโยคไหนได้บ้างคะอันนี้อยากให้พูดใส่กล้องพี่ๆนักข่าวด้วยนะคะ
啊，他们问说你现在还记得哪几句泰文？请你对着镜头说一下。
好好好。ผมอยากกินส้มตำซื้อส้มตำให้กินหน่อยขอบคุณครับ
ก็เข้าคำถามสุดท้ายแล้วนะคะฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามให้หน่อยนะคะ
OK，然后我们现在已经来到最后一个问题，请你对你的泰国粉丝说一些关于你即将呃推出的作品。
呃，即将推出的作品，呃，十一月份，是说那个，还是说那个？OK，我我十一，呃，我没有一个准确的日期，要不你一句就翻译吧。没有一个准确的日期，我也不确定。先跟记者朋友们，
ตอนนี้คือเอ่อยังไม่มีวันที่แน่ชัดนะคะ
呃，嗯，maybe maybe November，嗯嗯，好。对，各位亲爱的粉丝朋友们，泰国的粉丝朋友们，大家好。呃，我的十一月份呢会有一些新的作品跟大家见面，然后请大家多多期待。然后呢，也希望你们可以，呃，保持开心，然后保持健康，Always happy and healthy.
ในคิดว่าในเดือนภายในเดือนพฤศจิกายนนะคะคุณเลก็จะมีผลงานใหม่ที่จะออกมานะคะแล้วก็อยากจะฝากให้แฟนคลับคนไทยทุกคนนะคะแฟนๆทุกคนให้มีความสุขตลอดเวลาแฮปปี้ตลอดนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ติดตามผลงานเขาด้วยค่ะ
也希望记者朋友们也很开心。
แล้วก็หวังว่าพี่ๆสื่อทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะในชีวิตค่ะโอเคโอเคนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหมดนะคะ
ขอบคุณครับ。